ค่ะกระซิบบอกเล่านำเสนอให้ชมรถกระบะมือสองนะคะ คันนี้ Isuzu Dmax นะคะ 2.5 Hilander ค่ะ รถสวยพร้อมใช้นะคะ สีดำ เป็นรถยนต์ตัวสูงค่ะทุกท่าน รถเดิมไม่มีชน ไม่มีจมน้ำนะคะ ท่านใดกำลังมองหาไปใช้กันอยู่ค่ะ ลองเข้าไปชมกันได้ อยู่พื้นที่ใกล้เคียงเข้าไปทดลองขับก่อนเพื่อประกอบการตัดสินใจได้โดยตรงเลยนะคะทุกท่าน Dmax คันนี้เจ้าของบอกเครื่องดีมากๆ ซื้อไปไม่ต้องไปซ่อมไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มนะคะ เติมน้ำมันอย่างเดียวขับได้สบายค่ะ เป็นตัวสูงจากโรงงานมีล้อเดิมให้ด้วยนะคะ มีคอกสเตนเลสให้ด้วยค่ะ ราคา 189,000 บาท ราคานี้โอนให้ด้วยค่ะทุกท่าน รถอยู่ที่ตำบลทุ่งนางโอก อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรค่ะ สนใจเข้าชมรถนะคะ นัดหมายล่วงหน้าและสอบถามเพิ่มเติมเพื่อประกอบการตัดสินใจก่อนออกเดินทางนะคะ โทรไปตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะทุกท่าน แอดมินใส่เบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ในวันนี้ทางเราขอลาไปก่อน อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ